ค่ะมาแล้ววันนี้คุณแม่มารับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะตุจ้าคุณครู
คุณแม่ประวัติน้องคุณแม่ส่งยัง
ยังอ๋อเดี๋ยวเอามาให้นะ
ยัง ได้ได้
ยังไม่ได้เขียนเลยค่ะ
วันจันทร์นะคุณแม่
ได้ค่ะยังไม่ได้เขียนเลยค่ะ
เพราะว่า เดี๋ยวต้องลงใส่พวกประวัตินี้ด้วยไงคุณแม่
ได้ได้ค่ะ
ถามอาทิตย์หน้าที่เตรียมมาเรียน
เปิดเรียนสิบหกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหก
เป็นเด็กดีไหมวันนี้
เป็นเป็นเป็น
จริงเหรอ
สวัสดีค่ะ
ดื้อไหมคะ
เขาไม่ดื้อนะแต่เขาจะซนเขาจะอ่าไม่นิ่งเขาจะไปวิ่งเล่นของเล่นเดี๋ยวเพอแป๊บเดียวก็นี่แล้วแต่เขาจะไม่ไม่ดื้อจะซน
ซน อ่า จะซน
ใช่
แต่คุยรู้เรื่องอยู่แต่รู้เยอะไปหน่อย
ค่ะ เล่นอยู่ แต่ถึงเวลากินข้าวเนี่ยบอกรอก่อนลูกกินก่อนคนอื่นเลยเพราะว่าตอนกินข้าวเขาต้องมีสวดมนต์อะไรเงี้ยเขาไม่หรอกไปถึงแบบคือบอกไม่ได้หนูต้องกินรอก่อนเราค่อยกินเนี่ยเขาจะทำก่อนคนอื่นอะไร
อ่าอ่า อ่าอ่า อ่า เรื่องเรื่องกินนี่ไม่ได้เลยกลัวเนี่ยกลัวกลัวมาก
โอ้ยกินเดี๋ยวประวัติวันจันทร์นะคุณแม่อย่าลืม
ได้ได้ค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะยา
สุจ้าคุณครูยัง
เยอะสวยๆที่นอนด้วยนะคุณแม่
อืมยอดสวยๆ อ๋อที่นอนอ๋อโอเคค่ะ
ใช่ที่นอนต้องเอาไปซักนะเดี๋ยว
ได้ค่ะ
วันจันทร์เอามาใหม่
ได้ได้ค่ะขอบคุณค่ะคุณครูบอกว่าเอาให้เล่นได้
อยากเล่นสนาม
หนูอยากเล่นสนามอ่ะโอเครองเท้าทำไมมินชอบคู่นั้นจังเลยมันใหญ่นะเอาเอามินเอากระเป๋ามาฝากมาม่าก่อนเร็วมาอุ๊บขอบคุณค่ะไป
หาแม่เปล่าไปหาแม่ไหมงั้นไปหาแม่แล้วนะ แม่ไปเล่นบ้าน